พะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่
ขวัญฟ้า โอ้
สองแขนลูก
ลูกพ่อ
แม่เป็นห่วงแทบแย่เลยลูก
พะยะค่ะ
ก็จะกลับมานานจังเลยลูกเออ
ประทับก่อนพะยะค่ะ ก็กระหม่อมฉันออกไปประพาสชนบทสนุกมากเลยนะพะยะค่ะเสด็จพ่อเสด็จแม่วันหลังเนี่ยกระหม่อมฉันอยากจะให้เสด็จพ่อเสด็จแม่ไปประพาสชนบทด้วยกันนะพะยะค่ะ
จะให้พ่อไปด้วยเหรอลูก
นี่พระแสงพะยะค่ะกระหม่อมฉันคืนก่อนพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ขอบใจมากลูกแล้วไม่เป็นอะไรใช่ไหมลูกฮะไม่มีใครมาทำอันตรายเจ้าไม่มีใครมาทำให้เคืองพระทัยใช่ไหม
ใครมันจะมากล้าหาเรื่องกระหม่อมฉันสองไฝเลยพะยะค่ะ
นั่นน่ะสิลูก
ดีมาก
เสด็จพ่อพะยะค่ะกระหม่อมฉันเนี่ยจะเล่าให้ฟัง ว่ากระหม่อมฉันออกจากวังหลวงกระหม่อมฉันไปที่ไหนเสด็จแม่อยากจะรู้ไหมพะยะค่ะ
ไปที่ไหนมาลูกไหนลองเล่าให้แม่ฟังหน่อยสิ
ได้เลยพะยะค่ะเสด็จแม่เดี๋ยวรอเสด็จพ่อสักครู่นะพะยะค่ะกระหม่อมฉันนี่ยังติดใจไม่หายเลยแต่กระหม่อมฉันรู้ว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่น่ะต้องเป็นห่วงกระหม่อมฉันแน่ๆกระหม่อมฉันก็เลยบอกให้สอด
ยังไงลูก
กลับมาที่วังหลวงซะก่อนนะพะยะค่ะเสด็จแม่
แสดงว่าการไปในครั้งนี้เนี่ยลูกคงจะมีความสุขน่าดูเลยนะลูกนะ
ใช่พะยะค่ะเพราะว่ากระหม่อมฉันทูลลาเสด็จพ่อเสด็จแม่พอออกจากวังหลวงไปเนี่ยกระหม่อมฉัน มุ่งหน้าเข้าตลาดเลยพะยะค่ะเสด็จพ่อ
มุ่งหน้าเข้าตลาดโอ้โหลูกอย่างนี้
กระหม่อมฉันเนี่ย
ตลาดก็คนเยอะน่าดูเลยสิลูก
ก็จะไปดูความเป็นอยู่ของราษฎรว่าเป็นอย่างไรบ้างเพราะนี่คือครั้งแรกที่หม่อมฉันออกจากวังหลวงแต่ว่ากระหม่อมฉันนั้นไปเจอผู้หญิงคนหนึ่ง
อ๋อ
สวยถูกใจกระหม่อมฉันเหลือเกินพะยะค่ะเสด็จพ่อ
สวยถูกใจ
จริงเหรอลูก
แสดงว่าลูกก็ตั้งใจว่าจะกลับมาบอกพ่อให้พ่อเนี่ยจัดกองขันหมากไปสู่ขอใช่ไหมลูก
กระหม่อมฉันเห็นว่าสวย กระหม่อมฉัน ปล้ำเลยพะยะค่ะเสด็จพ่อนี่กระหม่อมฉันจะปล้ำนะโหปุ่นตลบอบอวนไปหมดเลยพะยะค่ะแม่ค้าแม่ขายเนี่ยมามุงดูกันเต็มเลยพะยะค่ะเสด็จพ่อ
ไอ้หนู พอพ่อค้าแม่ค้าเขามามุงดูกันไอ้หนูเนี่ยก็เลยหยุดทำแบบนั้นใช่ไหมลูก
ใช่ไหมลูกสงสัย
โอ้กระหม่อมฉันปล้ำต่อเลยพะยะค่ะ
ตามต่อด้วย
ยิ่งคนดูเยอะเนี่ยยิ่งมันใหญ่เลยพะยะค่ะเสด็จพ่อกระหม่อมฉันจะปล้ำปล้ำปล้ำผู้หญิงคนนั้นวิ่งหนีกระหม่อมฉันไปกระหม่อมฉันไม่ละความพยายามกระหม่อมฉันได้วิ่งตามไปเลยแต่สุดท้าย ไอ้ครูหานรงค์เนี่ยมันมาขวางกระหม่อมฉันไว้พะยะค่ะ
โอ้โห พอครูหานรงค์มาขวางลูกลูกก็เลยหยุดการกระทำแบบนั้นแล้วกลับมาเมืองใช่ไหมลูกฮะ
กระหม่อมฉันไม่หยุดพะยะค่ะ
ไม่หยุด
กระหม่อมฉันด่ามันแต่มันบอกกระหม่อมฉันว่าผู้หญิงคนนี้น่ะเป็นลูกสาวของมัน กระหม่อมฉันก็บอกเอ้างั้นก็ดีสิก็เลยสั่งให้ครูเนี่ยไปบอกลูกมันว่าให้ยอมมาเป็นเมียกระหม่อมฉันเรื่องแค่นี้เองเสด็จพ่อ
ทีนี้
ทำไมมันจะทำไม่ได้เรื่องง่ายๆแค่นี้แต่เสด็จพ่อรู้ไหม
ทำไมลูก
ไอ้ครูเนี่ยมันบอกกระหม่อมฉันว่ามันทำให้ไม่ได้
อ้าว
มันไม่สามารถที่จะให้ลูกสาวมันมาเป็นเมียกระหม่อมฉันได้
เรื่องอย่างนี้
กระหม่อมฉันก็เลยโมโหเลยตบหน้าไอ้ครูไปทีนึงนะพี่ค่ะเสด็จพ่อ
อ้าว โอ้ไอ้หนู
เหรอลูกสงสัย
พอไอ้หนูตบหน้าราชครูเนี่ยมันไม่ดีเลยนะลูกนะ
นั่นน่ะสิลูก
เนี่ยเมื่อตบหน้าเขาแล้วหนูกลับมาเมืองเนี่ยก็ดีแล้วลูกปลอดภัย
เสด็จพ่อ เสด็จพ่อรู้หรือเปล่ากระหม่อมฉันตบหน้ามันเนี่ยแต่ไอ้ครูมันไม่พอใจกระหม่อมฉันนะพี่ค่ะ
ไม่พอใจลูก
มันคงจะเจ็บและคงจะโกรธ
จริงเหรอลูก
มันเลยชี้หน้ากระหม่อมฉัน กระหม่อมฉันรับไม่ได้ตั้งแต่กระหม่อมฉันเกิดมา ไม่เคยมีใครมาชี้หน้ากระหม่อมฉันเลยกระหม่อมฉันสองไฟเลยใช้พระแสง ตัดนิ้วไอ้ครูหันลงขาดกระเด็นเลยไม่ใช่ค่ะเลือดนี่จู เลยไม่ใช่ค่ะเสด็จพ่อ เห็นไหมเห็นหรือเปล่าไอ้สอด
เห็นกับตาพี่ค่ะ
มันไหมวะ
โอ๊ยมันพี่ค่ะ
ไอ้หนู พ่อว่ามันจะเกินไปหน่อยแล้วนะลูกนะไปตัดนิ้วพระราชครูขึ้นไหมเรื่องเพียงแค่เท่านี้เองกลับมาบอกพ่อพ่อไปสู่ขอยังจะง่ายสักนะลูกนะ
ก็มันมาชี้หน้ากระหม่อมฉันนะพี่ค่ะและที่สำคัญ ผู้หญิงคนนั้นลูกสาวมันโอ้โหโกรธกระหม่อมฉันไม่ฟืนเป็นไฟเลยลุกขึ้นด่ากระหม่อมฉันชอดชอดเลยแล้วมันบอกว่า ถ้าจะได้มาเป็นเมียจะได้แต่ร่างที่ไร้วิญญาณเท่านั้นกระหม่อมฉันได้ยินคำนี้กระหม่อมฉันโมโหเลือดขึ้นหน้าเลยพี่ค่ะกระหม่อมฉันสองไฟเลยใช้พระแสงแทงคูหานรงค์ตายเลยพี่ค่ะเสด็จพ่อ
ลูกก็เลยจุด
ตอนนี้ครูมันตายแล้วพี่ค่ะ
ไม่ใช่คนแบบนี้ มาพูดจา ว่าทำดีมาพูดเป็นปี เป็นคุย เหมือนสิ่งของข้างมุย ลูกมา ทำคุยเฮว พระทรงเดช เพชรรัตน์ รู้ว่าลูกตัดความชั่ว ไอ้เรื่องตกต่ำ ทำตัว มึงมา ปากหัวโลงเหว พ่อไม่นึกเลย ราชบุตร จะทำตัวสุด แสนเลว
เจ้าพัดเอ่ย พัชรา เริ่มมีปัญหา เสียแล้ว เลี้ยงให้เป็นเพชร เม็ดเจียว แต่กลับเป็นแก้วแหลกแล้ว ตอนเล็กๆน่า จับทุ่ม ไม่น่า จะมอง คนเดียว
ใจเย็นก่อนนะครับพระองค์ท่าน
ทำแบบนี้เกินไปแล้วนะลูกนะ
พ่อหาว่าทำลืมตัว เราทำชั่วเกิ นไป ลูกเป็นคน ยิ่งใหญ่ จะไปไหน คนเยว เสด็จพ่อ ก็ด่า หรือมารดา ก็คือ เป็นเจ้าบ้านเจ้าเมือง มาทำเรื่อง เลวๆลงนรก ตกต้อง ไปอยู่ในปล่อง ไฟเปลว
ทำไมถึงเป็นแบบนี้ พ่อกับแม่ไม่เคยสอนให้เจ้าทำตัวแบบนี้ ราชครูหานรงค์ เขาก็เป็นผู้ที่ให้วิชา และเลี้ยงเจ้ามาตั้งแต่เล็ก แต่เจ้ากลับไม่นึกถึงบุญคุณของหานรงค์ กล้ากระทำในสิ่งที่เลวทราม ทำแบบนี้ มึงอยากจะลองดีกับกูใช่ไหมต่อไป
เสด็จพ่อ
อย่าทำลูกเลยนะเพคะ ผมฉันขอเถอะนะเพคะเจ้าพี่ ไม่ใช่เพียงแค่ลูก ที่เป็นฝ่ายผิด เราทั้งสองเองก็ผิดเช่นกันนะเพคะ ที่เราทั้งสอง กับเลี้ยงลูกตามใจมาโดยตลอด เจ้าพี่เพคะ ตอนนี้ลูกทำผิด แต่ลูกไม่รู้ตัว ว่าสิ่งที่ลูกทำมันผิดเกินไปนะเพคะเจ้าพี่ ยกโทษให้ลูกด้วยเถอะนะเพคะ
เสด็จพ่อพะยะค่ะ กระหม่อมฉันไม่รู้พะยะค่ะว่าสิ่งที่กระหม่อมฉันทำมันผิดหรือว่ามันถูก แต่เสด็จพ่อโกรธกระหม่อมฉันนานเลยใช่ไหมพะยะค่ะ
สงสารลูก
ที่เสด็จพ่อตบหน้ากระหม่อมฉัน ตั้งแต่กระหม่อมฉันเกิดมา เสด็จพ่อไม่เคยดูด่าว่ากระหม่อมฉันแบบนี้มาก่อน กระหม่อมฉันไม่รู้จริงๆพะยะค่ะ ถ้าสิ่งที่กระหม่อมฉันทำมันผิดร้ายแรงนะ เสด็จพ่อก็ลงโทษกระหม่อมฉันได้เลยพะยะค่ะ แต่กระหม่อมฉันแค่อยากให้เสด็จพ่อรู้ว่าที่กระหม่อมฉันทำเรื่องแบบนี้ ก็เพราะว่ากระหม่อมฉันสองไฟ อยากมีเมียพี่ค่ะเสด็จพ่อ กระหม่อมฉันอยากมีลูก อยากมีหลานได้เสด็จพ่อเสด็จแม่ได้อุ้มนะพี่ค่ะเสด็จพ่อ กระหม่อมฉันขอโทษพี่ค่ะเสด็จพ่อ
สองแฟน
เจ้าพี่
เดี๋ยวลูกนะ
ยกโทษให้ลูกเถอะนะเพคะ
จะว่าอะไรนะเมื่อกี้ลูกจะพูดว่าอะไรนะ
กระหม่อมฉันอยากมีเมียพี่ค่ะเสด็จพ่อ
อยากมีเมีย อยากมีหลานให้พ่อเหรอลูกโธ่พ่อคุณนะลูกมานี่มาขึ้นมานั่งบนนี้กับพ่อมาประทับข้างบนกับพ่อก่อนลูกมาเร็ว เดี๋ยว จะว่าอะไรนะ ว่าอะไรนะลูกนะพูดใหม่ยังไม่ต้องร้อง
กระหม่อมฉันอยากมีเมียพี่ค่ะ
ลูกอยากจะมีเมียไหมคะเจ้าพี่
ที่ไอ้หนูทำแบบนี้ เพราะว่าไอ้หนูอยากจะมีเมียเหรอลูก
ใช่พี่ค่ะเสด็จพ่อ
อ้าวแล้วทำไมไม่บอกพ่อ โธ่เอ้ยลูกไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องลูก ลุกไปก่อนนี่
เงียบนะลูกนะ
ถ้าไอ้หนูบอกพ่อเนี่ยนะ พ่อก็เตรียมการทุกอย่างไว้ให้ลูกแล้ว สหายของพ่อขวัญอ่อนเขามีลูกสาว พ่อเนี่ยจัดการมั่นหมายไว้กับลูกรอวันแต่งงานแล้วลูก
ที่เสด็จพ่อพูดมาเป็นความจริงนะลูก
จริงเหรอจ๊ะป้าป๋า
น้ำตายังไม่แห้งจากเป้าเลยจะมีเมียอย่างเงี้ย
เรามีคู่มั่นแล้วเหรอป้าป๋า
มีไอ้หนูมีแล้วลูก
ดีใจไหมลูก
ทำไมป้าป๋าไม่บอกลูกอ่ะเนี่ยค่ะ
ไอ้หนูไม่ทำป้าป้าคนละลูก
ไม่งั้นหนูไม่ได้บอกเรื่อง
กูอยากจะรู้จังเลยใครตั้งศาลพระภูมิเมืองนี้เนี่ย
ป้าป้าขอโทษป้าป้าไม่ได้บอกหนูนะ
ไม่ต้องรอนะลูกนะแม่เองก็คิดว่ายังไม่ถึงเวลานะลูกไม่คิดว่าลูกแม่คิดอยากจะมีเมียเร็วขนาดนี้นะลูก
แล้ว ก็หม่อมฉันน่ะอยากมีเมียจะได้มีลูกจะได้มีหลานให้เสด็จพ่อเสด็จแม่อุ้มเนี่ยพี่ค่ะแล้ว
จริงนะลูกนะ แม่
อะไรลูก
คู่มั่นของกระหม่อมฉันน่ะ มีชื่อว่าอะไรนะพี่ค่ะ
พระคู่มั่นของลูกเป็นลูกของสายพ่อขวัญอ่อนมีนามว่าองค์หญิงรุ้งทองลูก
รุ้งทอง สวยหรือเปล่าพี่ค่ะ
สวยมากๆเลยลูก
จริงเหรอพี่ค่ะ
พ่อคัดมาแล้ว
ใช่จ้ะ งามสง่าเป็นที่สุดเลยจ้ะ
เสด็จพ่อพี่ค่ะ
ไอ้ลูก
ถ้าอย่างนั้น เราไปแต่งงานวันนี้เลยได้ไหมพี่ค่ะ
ไอ้หนูอยากแต่งวันนี้เลย
กระหม่อมฉันอยากเห็นหน้าน้องรุ้งทองนะพี่ค่ะมันจะสวยถูกใจกระหม่อมฉันหรือเปล่า
โอ้โห ไอ้หนู ถ้าทำให้ลูกมีความสุขเนี่ยเดี๋ยวพ่อพาหนูไปวันนี้เลยลูก
จริงเหรอพี่ค่ะเฮ้ย
รีบไปเลยนะคะเจ้าพี่
จะเตรียมขบวนเลยลูก
ใช่ครับ
ได้ยินไหมสอดมีพระคู่มั่นแล้วเนี่ย
ยินดีด้วยฝ่าบาท
ทำไมไม่บอกอ่ะ
ผมไม่รู้ไงฝ่าบาทเพิ่งบอก
ก็ไม่ยอมบอกพ่อว่าอยากแต่งงาน
จริงเหรอพี่ค่ะ
เตรียมตัวหล่อๆเลยนะลูกนะ